เธอรู้ไหม นอกจากวิกฤตเนี่ยเธอรู้ไหมว่า ค่ะ หลังจากที่เรามีนายกรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยอะไรอะไรก็วิกฤตไปหมดเลยนะคะแม้กระทั่งร้านไก่ย่าง ตั้งแต่เรามีนายกรัฐมนตรีคนใหม่อะไรอะไรก็ดูวิกฤตไปหมดเลยนะล่าสุด มีร้านไก่ย่างสัญชาติต่างประเทศ เจ๊งแล้วค่ะกำลังจะปิดสาขาทุกที่ค่ะไม่ละไม่มีคนซื้อค่ะ ตั้งแต่เรามียายตุ้งติ้งเป็นนายกรัฐมนตรี อะไรอะไรก็ชิบหายวิบัติไปหมดค่ะอย่าว่าแต่เรื่องของภัยพิบัติที่มาประมาณสามรอบแล้วจัดการไม่ได้เลยค่ะตอนนี้ขนาดร้านไก่ย่างยังเจ๊งเลยค่ะเตรียมปิดสาขาร้านไก่ย่างสาขา ร้านไก่ย่างสัญชาติต่างประเทศค่ะ ปิดค่ะ ปิดทุกสาขา ทำไมคะไม่มีใครกินค่ะทำไมคะคนไม่มีตังค์อ่ะทำไมล่ะเจ๊งอ่ะเออ ใครใครใครพูดใครพิมพ์คำว่าตัวซวยใคร ใครพิมพ์คำว่าตัวซวยใครใครตัวซวยใครตัวซวย จะมาหากล่าวหาว่าท่านผู้นำเป็นตัวซวยไม่ได้นะคะ ตัวซวยหรือตัวช่วยเขียนผิดหรือเปล่า จะมากล่าวหาท่านผู้นำเป็นตัวซวยไม่ได้นะคะตกลงตัวซวยหรือตัวช่วย เขียนผิดหรือเปล่าคะคุณพี่เม้นผิดหรือเปล่าคะ คุณพี่จะเม้นบอกว่านายกรัฐมนตรีผู้นำประเทศนี้เป็นตัวช่วยแต่พี่เขียนผิดเป็นกล่าวพี่เขียนจากชอช้างเป็นตัวซอโซ่ใช่ไหมคะ พี่พี่เขียนผิดหรือเปล่าคะ เขียนใหม่ค่ะตัวช่วยไม่ใช่ตัวซวย ชออุ้ยช่วยค่ะไม่ใช่ซอยอูซวย โอเคนะคะ เออจะไปเม้นผิดเม้นถูกเม้นระดับผู้นำเราต้องเม้นให้ดีๆค่ะเราจะไปเม้นว่าผู้นำเป็นตัวซวยไม่ได้นะคะเขามาช่วยเราก็ต้องเขียนว่าตัวช่วยตัวช่วยโอเคนะคะ นี่คือช็อปที่สองของดรมาริกาเรียกว่ามหาสุขช็อปและเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าดรมาริกาซี จำง่ายๆว่าช่องสี่บางขุนพรหมทำไมล่ะเป็นช่องที่สี่ของ TikTok เธอนั่ง เออเป็นช่องที่สี่ของ TikTok นะทุกๆคนเอาละ รู้หรือยัง เน้นเลยเน้นเลยรู้หรือยังทุกคนอ่ะทีนี้ฉันไลฟ์ตรงนี้นะวันวันวันกลางวันวันนี้พอเสร็จงานตอนเช้าทำงานสองชั่วโมงแล้วมานั่งไลฟ์อีกประมาณสองชั่วโมงเสร็จแล้วก็ไปนั่งจิบแชมเปญอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงจากนั้นปุ๊บตอนกลางคืนก็จะต้องมานั่งนั่งไลฟ์ยาวหลายชั่วโมง นะโอเคเพราะฉะนั้นชีวิตจะวนๆอยู่อย่างนี้นะคะ โอเคนะคะแล้วระหว่างนี้จะงดปาร์ตี้นะคะงดปาร์ตี้ใครอยากจะปาร์ตี้มาที่ ใครเพื่อนๆใครอยากจะชวนปาร์ตี้โทรศัพท์มาแล้วมาที่บ้านได้เลยนะคะงดปาร์ตี้นอกสถานที่นะคะทำไมล่ะขี้เกียจเปลี่ยนชุด ขี้เกียจเปลี่ยนชุดจ้า กูไปชุดนี้ได้ไหมล่ะปาร์ตี้อ่ะ นี่ ไปไปชุดนอนชุดนี้ได้ไหม ชุดนอนพอแฟงอะไปได้ไหมพอแฟงได้ไหมพอแฟงลดราคาเธอพอแฟงลดราคา ทุกสาขานะจ๊ะพอแฟงลดราคาทุกสาขาไปได้เลยนะจ๊ะ พอแฟงลดราคาทุกสาขาไปได้เลยจ้ะ ปาร์ตี้ชุดนอนชุดนี้ขายไหมถ้าจะขายก็ต้องถอดแล้วจ้ะ พอแฟงเขาลดราคาทุกสาขาแม่ไปได้เลยทุกห้าง ทุกห้างที่มีพอแฟงขายลดราคาทุกสาขาจ้ะไปได้เลย วันนี้ตื่นมาชุดนี้ทำงานชุดนี้แล้วก็จะนั่งฟาดคนชุดนี้นะเอาทุกคนเชิญมาเชิญมาโอเคนะจ๊ะ ล่าสุดนะภารกิจแรกที่เราจะต่อล่าสุดสอบถามไปทางหน่วยงานทางด้านติดตามภารกิจนายกรัฐมนตรีปรากฏว่านายกรัฐมนตรี ยังอยู่ค่ะ หมายถึงยังอยู่ที่บ้านหมายถึงยังอยู่ที่ทำเนียบค่ะ อยู่ที่ที่ทำเนียบทำไมล่ะคะอ๋อเดินงงในดงทำเนียบค่ะตอนนี้นายกรัฐมนตรีเดินงงในนงเดินงงในดงผู้นำค่ะ ตอนนี้พระท่านพระท่านผู้นำประเทศบางประเทศกำลังเดินงงในดงทำเนียบรัฐบาลอยู่นะคะ ทำไมล่ะมันใหญ่กว่าบ้านตอนแรกก็คิดว่าบ้านใหญ่แล้วปรากฏว่า ทำเนียบรัฐบาลใหญ่กว่าบ้านหลายเท่ามากตอนนี้เดินงงในดงทำเนียบรัฐบาลอยู่นะคะ งงยังไงนึกว่าบ้าน เดินงงในดงทำเนียบอืม เดินงงเพราะว่ามันใหญ่ เพราะว่าเป็นวังเก่าก็ใหญ่ ทีนี้ปรากฏว่าก็เดินดงในดงทำเดินงงในดงทำเนียบ เสร็จแล้วปุ๊บเปิดประตูค่ะ เปิดประตูดูทุกห้องทำไมล่ะเผื่อห้องไหนใหญ่กว่าจะได้เข้าไปอยู่ทำไมล่ะไปคนเดียวไม่ได้ทำไมเดี๋ยวผัวไปเดี๋ยวลูกไปเพราะฉะนั้นต้องห้องใหญ่ๆจึงจะเหมาะกับสมรรถนะ โอเคนะคะเอาละ ข่าวแรกที่จะเล่านะคะ ไก่ย่างสาขาต่างประเทศกำลังจะต้องปิดตัวในประเทศไทยสามสิบกันยานี้ไม่ได้กินแล้วค่ะไก่ ไก่เต็กตัด ไก่เต็กตัดไม่ได้กินแล้วค่ะปิดสาขาค่ะทำไมไม่มีใครกินทำไมไม่มีใครได้เงินทำไมดิจิตอลวอลเล็ตยังไม่ได้แจกทำไมขายไม่ออกทำไมไม่มีใครกินเลย ฮ่าอย่าว่าแต่ไก่ย่างเต็กตัดเลยค่ะไก่ย่างข้างถนนยังไม่ได้มีใครกินเลยค่ะตอนนี้ค่ะทำไมล่ะไม่มีใครมีเงินทำไมเศรษฐกิจไม่ดีทำไมล่ะมีตัวอวย อย่าว่าแต่น้ำท่วมเลยค่ะสามวิกฤตยังแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยค่ะสามวิกฤตยังไม่ประกาศภัยพิบัติเลยค่ะสามวิกฤตยังไม่ได้มีการประกาศภัยพิบัติสามวิกฤตยังไม่มีการอัดเงินเยียวยาสามวิกฤตยังไม่ทำหาอะไรเลยค่ะนอกจากไปเดินโชว์ตูด และก็เดินโชว์รองเท้าบูท สามวิกฤตผ่านไปสามวิกฤตน้ำท่วมหนัก หนักเท่าไหร่ก็หนักหนักแปดจังหวัดผ่านไปยังไม่ประกาศภัยพิบัติ หนักทั้งจังหวัดเชียงรายผ่านไปจนกระทั่งน้ำแห้งปรากฏยังไม่ประกาศภัยพิบัติ ตอนนี้หนองคาย น้ำหนักมากล้นบ่าไปถึงอุดรยังไม่ประกาศภัยพิบัติทำไมไม่ประกาศไม่มีเงินเยียวยา ทำไมล่ะ เพราะว่าเงินที่เหลืออยู่นั่นนะก็จะเอาไป จัดการดิจิตอลวอลเล็ตตามนโยบายที่หาเสียงเอาไว้ซะก่อนเพราะฉะนั้นน้ำท่วมรอก่อน โอเคนะทุกๆคน โอ้ยปวดหัวสรุปเลยนะคะอย่าว่าแต่วิกฤตนะคะน้ำท่วมเลยค่ะขนาดวิกฤตไก่ย่างยังวิกฤตเลยอืม ขนาดไก่ย่างยังวิกฤตเลยปิดทุกสาขาทั่วประเทศไทยค่ะไก่ย่างเอ็กอัด ไก่ย่างเอ็กอัดปิดทุกสาขาในประเทศไทยค่ะ ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีมานี่ ดูมีความหวังนะหุ้นดูดีดขึ้นนะหุ้นดูเขียวแต่ไก่ย่างโดนปิดร้านค่ะ สรุปแล้วท่านผู้นำเป็นตัวช่วย เอ๊ะตัวซวยเอ้ยไม่ใช่ตัวช่วยเอ้ยตัวซวยเอ้ยไม่ใช่ตัวซวยไอ้ไม่ใช่ตัวช่วยเออท่านผู้นำเป็นตัวช่วย ช่วยให้ประเทศชาติรุ่งเรืองช่วยให้ประเทศชาติชิบหายเร็วขึ้น โอเคนะคะทุกคน โอเคค่ะ เอาล่ะภารกิจนายกรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้รู้สึกว่าจะไปวปอ ไปอะไรนะหลักสูตรที่ยังเรียนไม่จบเนี่ยหลักสูตรอะไรนะวปอวปอหลักสูตรวปอ หลักสูตรวปอ เออ หลักสูตรวปอ หลักสูตรที่ยังเรียนไม่จบอ่ะหลักสูตรเพื่อที่จะไป ประดับหลักสูตรที่ยกระดับผู้นำอ่ะแต่ปรากฏว่าผู้นำยังเรียนไม่จบหลักสูตรผู้นำเลย <laughs> หลักสูตรวปอเป็นหลักสูตรทางด้านเสนาธิการระดับผู้นำไปเรียนกัน แต่ปรากฏว่ายังไม่ทันเรียนจบเลย ดูงานก็ยังไม่ทันจบด้วยปรากฏว่าเป็นนายกรัฐมนตรีซะก่อน ทีนี้ปรากฏว่าอืมก็ต้องไปรีวิว ต้องไปรีวิวนิดนึง วันที่สิบเจ็ดกันยายนนี้จะมีการแถลงข่าวนะจ๊ะแถลงโดยท่านผู้นำเชื่อผู้นำชาติจะพ้นภัยแต่ตอนนี้บรรลัยไปสามวิกฤตแล้วนะจ๊ะ ล่าสุดจะมีการแถลงยุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะของนายกรัฐมนตรีจะแถลงยุทธศาสตร์จ้ะวันๆเนี่ยเอาเอกสารอ่านท่องอย่างเดียวเลยแถลงค่ะ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาณอาคารอเนกประสงค์ที่สปทสปทนี่คืออะไรวะ โดยพระท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการแถลง แถลงเออแถลงเหมือนกับแถลงการนโยบายต่อรัฐสภาน่ะ ล่าสุดจะแถลงอีกแล้ว ล่าสุดแถลงอีกแล้วตอนนี้นายกรัฐมนตรีไม่มีภารกิจไปน้ำท่วมน้ำถอยที่ไหนนะจ๊ะทำไมล่ะกำลังท่องอ่านกำลังท่องอาขยาเอกสารจะแถลงวันที่สิบเจ็ดอยู่ กำลังท่องอยู่วันนี้วันที่อะไรวะวันนี้สิบหก สิบเจ็ดก็พรุ่งนี้นี่พรุ่งนี้จะมีการไปแถลงด้านยุทธศาสตร์อะไรสักอย่างหนึ่งโอ้ทุกอย่างมีแต่ยุทธศาสตร์ ทุกอย่างมีแต่ยุทธศาสตร์เนาะโอเคค่ะจบไปนะจ๊ะ